สวัสดีนะทุกคน เมื่อคืนคุณเขาดูบอลนะ แล้วก็มีบ่นคิดถึงเพื่อนๆด้วย
นอนกันยังครับ เยี่ยวเหนียวครับ วันนี้บอกตามตรงครับ เยี่ยวเหนียวครับเด็กผีเยี่ยวเหนียวเลย วันนี้พูดจริง แอนโทนีเพื่อนรักผมแม่ง ลูกแม่งไม่น่าเล่นไม่น่าอะไรก็โอ้โหไอ้เหี้ยไปมีเรื่องกับเขา ไอ้พี่คาเซมิโร่ก็ไปช่วยห้าม ก็โดนใบแดงอีก เยี่ยวเหนียววันนี้ บอกตามตรง โอ้ย เด็กหง เป็นกำลังใจให้ พูดจริง พูดจริงพูดจริง ไม่ได้หยอกไม่ได้แกล้ง เริ่มไม่มันแล้ว เริ่มไม่สนุกแล้วอย่างเงี้ย พอไม่ทักกันมาแล้วไง ไม่ทักไม่แท็กไม่หยอกไม่คอมเมนต์กันไม่ล้อ ไม่ด่าไม่อะไรกันเลยอ่ะ มันก็ไม่ค่อยสนุกอ่ะ ใช่ไหม กรรมการเหรอ FC ว่าไง FC ว่ามันโดนใบแดงว่าละลูกนั้นน่ะแต่ผมว่าจริงๆมันไม่แรงหรอกแต่ว่าภาพมันดูน่ากลัวมันไปแบบจับคอไง ใช่ไหมล่ะ อุตส่าห์โดนใบแดงให้แล้วเนาะ ทำไมไม่เหมือวะ ทำไมไม่โดนตีเสมอวะ ไปชนะอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องนอนดึกอีกแล้ว ลุ้น4แชมป์อีกแล้ว นอนไม่ค่อยพอด้วยช่วงนี้ถ่ายหนังถ่ายอะไร แล้วบอลเตะเยอะ ไม่ตกรอบไปสักถ้วยสองถ้วยวะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับพวกพี่ๆนะครับเด็กหงทุกคนนะครับ คงเข้าใจทีมพวกกูเมื่อปี2ปีที่แล้วแล้วนะครับ ว่าความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้กลับมาไวๆนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ พูดจริง คาเซมิโร่โดนแบนนัดคาราบาวไหมเหรอ ผมไม่รู้เลยอ่ะ โดนไหมอ่ะ โดน3นัดเลยเหรอคาเซมิโร่อ่ะบ้า สงสารแล้วลิเวอร์พูลอ่ะ จริงๆนะ คือถามว่าอยากให้เขาชนะไหมก็ไม่อยากให้เขาชนะหรอก แต่ว่าพอเขาโดนบ่อยๆอะไรเงี้ยก็สงสารไง ใจเขาใจเราอะ ใช่ไหมล่ะ ฟุตบอลมันสนุกมันก็ต้องมีล้อมีอะไรอย่างเงี้ย นี่กูล้อจนเหนื่อยแล้วเนี่ย พูดจริง แมนยูมันไปติดชนะซะแล้วไง ไปติดเก่งซะแล้วไอ้เหี้ย ไปติดแบบชนะได้บ้าน13นัดรวดแล้วอะ มึงไม่สะดุดมั่งวะ มึงสะดุดให้เขาล้อมั่งดิ ถูกป่ะ ไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มาล้อแบบคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ05 04อะไรเงี้ยมาล้อไม่มีเลยอ่ะปีเนี้ย มันก็ไม่ค่อยสนุกอ่ะดูบอลอ่ะ อ๋อคาราบาวไม่ลงครับได้ลงชัวร์นะครับ WJ ไมอะครับ WJ ไมหายไปเลย หายไปนานแล้วไม่ทักไม่อะไรผมมานานแล้วนิวชัยพลเหมือนกัน เมื่อก่อนทักบ่อย แท็กบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยไม่รู้ unfollow IG ผมยัง ลิเวอร์พูลหนักกว่าแมนยูปีก่อนๆอีกนะ โอ้โห หนักกว่าแมนยูปีก่อนไหมเหรอ ไม่อะยุคหลังนี่ก็เฮี้ยแมนยูอะ แต่ผมว่าลิเวอร์พูลเขาหนักเขาไม่มีมาเน่ผมไม่มีมาเน่แม่ง เปลี่ยนเลย อ่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้ก็3เหมือนกันนะพี่ๆ3แต้มกับ 3-0อ๋อน้องก้อยนอนแล้วครับน้องก้อยมีงานเช้าครับพรุ่งนี้นะครับ ในล่าหลับแล้วจ้า โอ้วันนี้ซาบิเซอร์แต่วันนี้ซาบิเซอร์ลงมาก็ วัดอะไรไม่ได้เหลือ10คนไงโดนบุกไงแต่ไอ้ลูกไอ้ซาบิเซอร์แย่งอ่ะสวยส่งให้แรดฟอร์ดอ่ะ กรรมการไม่กระเป๋าฟาว แต่คาเซ่มันไม่รู้อ่ะมันน่าโดนแดงไหมนี่ผมไม่แน่ใจจริงๆอ่ะ จะบอกว่าไม่น่าโดนเดี๋ยวก็หาว่าเข้าข้างไง โอเคนะครับมาหยอกนิดเดียวนะครับฝันดีนะครับผม Good night 3-0 เอ้ย3แต้ม
แล้ววันนี้นะทุกคน คุณเขามีฉายแชร์โลมากับณเดชน์นะ เป็น EP 100นะทุกคน ว้าวมากๆเลย แล้วพอนั่งกับณเดชน์นะทุกคน แยกไม่ออกเลยนะว่าคุณนิกกี้คือใคร หล่อมาก แล้วในล่าตอนเช้าก็ถามทุกคนนะว่าวันนี้ไปไหนกันบ้าง เพราะว่าในล่าออกไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วดูสายตาในล่าที่มองพ่อนะ เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะทุกคน ส่วนอันนี้วันก่อนที่คุณเขาถ่ายงานกับพี่แจ๊ดนะ คุณเขามีบอกด้วยว่า ผมจะรักก้อยเหมือนที่พี่รักพี่แจงนะ พูดแบบนี้ก็คือเตรียมทำโครงสร้างณฉัตรอรัชพรได้เลยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้จบแล้วนะ บ๊ายบาย